เมื่อวานนี้นายกอนุทินก็ถูกนักข่าวถามเตรียมร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาไว้แล้วหรือยัง
ค่ะ อืม
นะก็ตอบหยอกกับนักข่าว
ค่ะ
แม่รู้ใจนะเนี่ย
เออ
นะ
เตรียมร่างกฤษฎีกายุบสภาไว้หรือยังคะ
<laughs> รู้ใจ ไอการยุบสภาเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนไม่เกินวันที่ 31 มกราคมปี 69 ผมไม่เคยมีอะไรที่เผื่อไว้เลยว่า
ก็ยืนยันว่ายุบสภามีแน่ไม่เกิน31มกราแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้ถึง31มกรา
ค่ะ
ตาม MOA เนี่ยบอกว่าไม่เกิน
ค่ะ
นะแล้วยินดีที่จะถูกอภิปราย ถ้ากลัวว่าจะหนีก็ยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไป152สิ
อืม
พร้อมตอบโต้อยู่แล้วจะอภิปรายยังไงจะโจมตียังไงก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น151มันก็ชัดเจนว่าจะเอาเสียงข้างมากมาล้มรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยไม่สนใจผลงานไม่สนใจคำชี้แจง
อืม
ในสถานการณ์แบบนี้ มันก็เป็นสิทธิ์ของผม
ค่ะ
ที่จะดำเนินการตามอำนาจของนายกรัฐมนตรี
อืม
นี่เป็นที่มา
ค่ะ